มาค่ะ พบกับสวนจันทร์สัมมาอะระหังอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนเข้าครัวกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูผัดกะหล่ำปลีใส่มาม่าแล้วก็แคบหมูนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็เริ่มต้นจากการซอยกะหล่ำปลีลงไปในกะละมังอย่างนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราซอยเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเอา เราก็ไปล้างน้ำค่ะสักสองน้ำนะคะ ใส่เกลือด้วยนะคะทุกคนเพื่อล้างสารเคมีนะคะทุกคน แต่ถ้าแช่ไว้ก็ดีค่ะ แต่ว่าเรารีบกินนะคะ ก็เลยไม่ได้แช่ไว้ ล้างเสร็จสักสองน้ำนะคะ พักให้มันสะเด็ดน้ำปุ๊บ แล้วก็มาเตรียมเครื่องกันค่ะ ก็จะมีมาม่า มีแคบหมู มีน้ำมันพืช มีพริก มีกระเทียม แล้วก็มีซอสนะคะ แม็กกี้ จากนั้นนะคะเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ เจียว แล้วก็เจียวให้มันหอมนะคะ จากนั้นเราก็ใส่กะหล่ำปลีลงไปเลยค่ะ นี่นะคะกะหล่ำปลีอาจจะดูเยอะนะคะ แต่พอใส่ไปได้สักพักนะคะ ยุบลงไปเหลือแค่นี้เองนะคะทุกคน จากนั้นเราก็ใส่เครื่องมาม่าหมูสับนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวมาม่าลงไปด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็คนค่ะ คนไปสักพักหนึ่งแล้วก็บีบแคบหมูใส่นะคะ แล้วก็คนอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็ปิดไฟไว้สักพักหนึ่งโอเคค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ ได้เวลาที่จะตักแล้วก็มากินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วนะคะทุกคน ดูสิคะน่าทานไหมคะ ผัดกะหล่ำปลีใส่มาม่าแล้วก็ใส่แคบหมูนะคะ เมนูนี้นะคะ ต้องลองดูนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนหน้าตาน่ากินไหมคะ มากินด้วยกันได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามคลิปสวนจันทร์ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ